สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดู วิธีการตัดชายเสื้อนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ โพ้งด้านในนะคะ แล้วก็ด้านนอกจะเดินสองเส้นนะคะ อันนี้ที่วัดไว้ก็คือ ขีดไว้สองเส้นนะคะ เส้นบน ก็คือความยาวที่ลูกค้า ให้เย็บเรียบร้อยแล้วให้เหลือแค่นี้นะคะ แต่ว่าวัดลงมาอีกเส้นหนึ่งเพื่อ เราจะทำขอบ นะคะ ขอบเท่ากับตัวนี้นะคะ อ่า เพื่อเก็บพับขึ้นด้านบนนะคะ เราก็ วัดลงมาอีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวเส้นข้างล่างเนี่ย เราจะตัดใช้กรรไกรตัดเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปโพ้งริมให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเย็บกันนะคะ เดี๋ยวมาดูการโพ้งริมผ้านะคะ เย็บช้าๆไม่ต้องดึงนะคะ เพราะว่าเป็นผ้ายืด เดี๋ยวมันจะย้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก่อนเย็บนะคะ หลังจากเราโพ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำให้เอามารีดก่อนนะคะ เพื่อให้ขอบมันสวยนะคะ อันนี้ก็คือเส้นที่ความยาวที่เราวัดไว้นะคะ เย็บเสร็จแล้วให้เหลือแค่นี้นะคะ เราก็พับชายขึ้นด้านบนเลยนะคะ แล้วก็รีดได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้แบบนี้เนาะ อ่า นี่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาเย็บกันเลยค่ะ เดินเส้นแรกก่อนนะคะ มาเดินเส้นที่สองต่อเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สวยงามทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมนะคะ